ย่าของผมครับเขาเป็นริดสีดวงเป็นหนักระยะสี่อย่างเงี้ยครับจนต้องผ่าตัดมันเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่า ก็เกิดการติดเชื้อนะครับติดเชื้อสุดท้ายเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ผมก็เลยกลัวตรงนี้นะครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาริดสีดวงนะครับระยะสามเลยมันเริ่มจากตอนที่อายุยี่สิบกว่าครับเป็นท้องผูกเรื้อรังมันก็เลยเริ่มมีติ่งขึ้นมานะครับทีนี้มันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับจน สองสาม ปีล่าสุดเนี่ยครับมันถ่ายแล้วมีเลือดออกมาคุณพ่อก็เป็นริดสีดวงนะครับระยะสี่เลยนะครับคุณพ่อก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะครับมันเป็นสมุนไพรล้วนด้วยแล้วก็มีอย.ด้วยนะครับคุณพ่อบอกให้ทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหารนะครับผมก็ลองทานไปประมาณ สองสาม วันคือมันยุบมันยุบแบบยุบแบบเห็นผลชัดเจนนะฮะ อ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยลองทานต่อดูนะครับพอทานได้เดือนกว่านะครับจากระยะสามนะครับที่หัวมันโผล่ออกมาแล้วดันกลับไม่ได้นะครับมันก็หายไปหมดเลยนะครับคือหายสบายมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการความยุ่งยากไปในการไปหาหมอนะครับแล้วก็รู้สึกอายที่จะไปหาหมอเหมือนที่ผมรู้สึกนะครับก็แนะนำให้ทานตัวนี้นะครับผมกับคุณพ่อทานแล้วเห็นผลแน่นอนนะครับดูแลตัวเองง่ายๆแค่นี้เองนะครับทานริจินะครับผม
ปรึกษาปัญหาสุขภาพและอาการจากโรคริดสีดวงทวารคลิกหาเรา